ที่บริเวณสะพานปทุมธานีหนึ่ง ตำบลบางปรอก อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ร่วมกับนายกฤษดาพงเสริม ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดปทุมธานี ลงเรือเพื่อทำการย้ายมิเตอร์ไฟฟ้าที่อยู่กับเสาไฟฟ้าริมแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อเตรียมรับระดับน้ำทะเลหนุนสูง ในวันที่ สิบ ตุลาคม และรองรับพายุไลออนร็อกที่จะพัดเข้าประเทศไทยในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ซึ่งจะส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มสูงขึ้นจากเดิม สามถึงห้าสิบ เซนติเมตร บริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำนอกแนวคันกั้นน้ำริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา จังหวัดปทุมธานี นนทบุรีและกรุงเทพมหานคร ซึ่งได้เสริมเครื่องสูบน้ำและเครื่องผลักดันน้ำเพื่อเร่งระบายออกทะเล โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี จึงร่วมกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ทำการย้ายมิเตอร์ไฟฟ้าให้สูงจากระดับน้ำ บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อป้องกันกระแสไฟฟ้าเป็นอันตรายแก่ประชาชน โดยในส่วนของแนวคันกั้นน้ำได้มีการสำรวจทุกวัน และเตรียมแท่งบาริเออร์กั้นน้ำหากว่ามีน้ำเอ่อล้นขึ้นผิดปกติ
สำรวจไปสองวันแล้วนะฮะกับทางผู้จัดการไฟฟ้าปทุมนะครับแล้วก็ทางเทคนิคปทุมธานีโดยเอานักศึกษาเนี่ยเทคนิคไฟฟ้าเนี่ยเอามาร่วม นะในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนตอนนี้คราวที่แล้วเนี่ยเราเห็นว่าตามเสาไฟฟ้าเนี่ยที่มีหม้อไฟอยู่เนี่ยมันเริ่มมินเมแล้วเพราะนะเพราะน้ำมันจะท่วมท่วมถึงหม้อไฟแล้ว นะครับแต่คราวที่แล้วเราเห็นว่าแค่บางบางหม้อเนี่ยแค่ประมาณประมาณฟุตเดียว แล้วประมาณฟุตเดียวก็เลยต้องเร่งด่วนนะครับซึ่งตอนนี้ดำเนินการซึ่งทางไฟฟ้าเนี่ยก็จัดเจ้าหน้าที่มาทั้งหมดมาระดมกันวันนี้เอาเรือออกเพื่อจะให้เสร็จภายในสองวันเพราะเดี๋ยวถ้าน้ำทะเลหนุนขึ้นมาตอนกลางคืนเนี่ยจะมีปัญหา นะฮะแล้วเราก็จากการสอบถามพี่น้องประชาชนเนี่ย เราก็รู้รู้แล้วว่าเขาหวาดกลัวเรื่องไฟฟ้า นะฮะบางบ้านถึงก็ปิดไฟอย่างเงี้ยนะก็ต้องช่วยเหลือต่อไปนะครับคิดว่าภายในสองวันนี้เรื่อง หม้อไฟต่างๆเนี่ยต้องขึ้นที่สูงให้หมด นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีอุปกรณ์ต่างๆลงไปให้พี่น้องประชาชนอีก นะฮะในวันศุกร์นะครับ เกี่ยวกับอุปกรณ์ป้องกันไฟฟ้าลัดวงจรก็ต้องเตือนพี่น้องประชาชนนะตอนนี้พยายามหลีกเลี่ยงเสาไฟ นะครับมันจะรั่วจากเสาไฟฟ้าอะไรพวกนี้แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีอุปกรณ์ นะที่จะไอเทสทดสอบกระแสไฟฟ้าในน้ำเนี่ยซึ่งมันผมได้สั่งไปแล้ววันศุกร์คิดว่าจะได้อีกอีก ประมาณร้อยอันนะครับก็จะกระจายลงไปให้ พื้นที่ได้ทั่วถึงคือในแนวคันกั้นน้ำเนี่ยเราก็สำรวจกันทุกวันนะครับแล้วตอนนี้ก็เตรียมทั้ง barrier นะฮะเพื่อจะกั้นกั้นถ้าเกิดอยู่อยู่หลังคันกั้นน้ำเนี่ยผมเชื่อว่าป้องได้ก็มั่นใจนะครับว่าจากการป้องกันทั้งหมดเนี่ยทั้งทางบางกะดีทางท่านนายกธวัชชัยนะฮะอึ้งอมพรวิไลแล้วก็ทางผู้บริหารของนิคมบางกะดีเนี่ยเมื่อวานเราประชุมหารือกันก็เครียดพอสมควรนะครับแล้วก็พอไปดูของจริงทั้งหมดแล้วเนี่ยตอนนี้ขอให้สบายใจได้ว่าเรามีการเสริมอะไรไปบ้างเครื่องสูบน้ำ ต่างๆ เราเสริมกันหมด นะครับเชื่อว่าแนวหลังเขื่อนเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาหลังแนวกั้นนะครับตอนนี้ก็ห่วงพี่น้องประชาชนที่อยู่ อยู่นอกอยู่เนี่ยด้านนอกริมแม่น้ำมากกว่านะครับเพราะว่าน้ำมันจะเอ่อขึ้นทุกวัน